โปรตุเกสอีกคู่หนึ่งครับคู่ส่งท้ายนะครับเป็นคู่ตีสามสามสิบนาทีครับอมาดอร่านะครับทีมอันดับสิบสองของตารางครับเปิดบ้านนะครับพบทางด้านเอสโตริลครับทีมอันดับสิบสี่ของตารางครับอมาดอร่านะครับในเกมล่าสุดครับพวกเขาบุกไปเสมอทางด้าน เอส วี เอส นะครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านเอสโตริลครับเสมอกับทางด้านโมไลเลนเซ่ครับไปที่สองประตูต่อสองครับส่วนเกมวันนี้ครับของทางด้านเจ้าบ้านครับอมาดอร่านะครับก็จะวางทางด้านกีการ์ดนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับเกมแดนกลางก็จะมีทางด้านอันเดียวหลุยครับทางด้านอารันลุยครับเป็นตัวเชื่อมเกมครับส่วนทางด้านเอสโตริลทีมเยือนครับวันนี้ก็จะฝากความหวังไว้กับทางด้านอเลฮันโดมาเกสครับเอเดนคอสตานะครับรวมถึงเจ้าคาวินโยนะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนนั่นเองครับ head to head ครับที่เจอกันครับในฤดูกาลที่แล้วครับเล่นในบ้านของทางด้านอามาดอล่านะครับก็เปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านเอสโตริลไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนนะครับอีกแมตช์นะครับล่าสุดนะครับเป็นเกมกระชับมิตรนะครับก็อามาโดล่านะครับเอาชนะทางด้านเอสโตริลไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับก็ต้องบอกว่านะครับคู่นี้นะครับเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่อันดับใกล้เคียงสูสีกันอย่างมากนะครับอามาโดล่านะครับได้เปรียบครับในการลงเล่นในบ้านนะครับเสียงเชียร์นะครับแฟนบอลนะครับแล้วก็ก่อนเกมนี่อามาโดล่านี่เป็นต่อด้วยนะครับกับการที่พวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับน่าจะเสมอเป็นอย่างน้อยครับโอกาสที่จะพิชิตนะครับเปิดบ้านเก็บสามแต้มนี่มีเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านครับอามาดอลล่าจัดได้เลยครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับฝากไว้อีกครั้งหนึ่งครับบ้านเขียวนะครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัว V นะครับรวมถึงทางด้านบอลไลฟ์บอลสดนะครับวันนี้นี่ครับบอลเยอะทีเดียวนะครับฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ